โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ
ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนเราก็จะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลามพันธ์
ท่านนะคะ อนุภาสิริรวง โดยวันนี้ค่ะเราก็พบกันในวันศุกร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประเดิมสัปดาห์แรกของปี หกสี่ นะคะ
สำหรับภาพรวมของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยสัปดาห์แรกก็ประเดิมศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เปิดมาอย่างร้อนแรงค่ะจากแรงหนุนของฟันโฟลต่างชาติอย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในประเทศหลังตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่องส่วนปัจจัยต่างประเทศค่ะน่าติดตามในส่วนของประเด็นการเมืองสหรัฐหลังโดนัลด์ทรัมป์ยังคงปลุกระดมให้ผู้สนับสนุนเข้าออกมาประท้วงผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามส่งผลให้เกิดเหตุจลาจล โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ ผู้ประท้วงสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้บุกเข้าอาคารสภาสหรัฐหรือแคปิตอลฮิลล์ระหว่างที่สภาอยู่ในขั้นตอนของการรับรองโจไบเดนผู้นำพรรคเดโมแครตเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป ผู้ประท้วงบุกเข้าถึงสภาคองเกรสและได้ปะทะกับตำรวจภายในสภาโดยได้มีการฉีดแก๊สน้ำตาไล่ผู้ประท้วงออกไปซึ่งมีการรายงานว่ามีการยิงปืนเกิดขึ้นโดยมีตำรวจบาดเจ็บหลายรายและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
และมาต่อกันที่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจ แล้วก็มุมมองเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ มาต่อกันที่เรื่องราวของ ไอ เอ เอ ค่ะ ไอ เอ เอ นะคะ ได้เปิดเผยผลสำรวจนักวิเคราะห์ค่ะ มองเซ็ตสิ้นปี หกสี่ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุด นายสมบัตินราวุฒิชัยค่ะ ซึ่งเป็นเลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน แถลงผลการสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนต่อมุมมองในด้านของการลงทุน และคาดการณ์ทิศทางดัชนีตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ในปี หกสี่ นี้ค่ะว่าเป้าหมายดัชนีเซ็ตในปี หกสี่ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดค่ะ ซึ่งสูงกว่าระดับดัชนีณสิ้นปี หกสาม ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า จุด และมีจุดต่ำสุดของดัชนีราคาหุ้นไทยระหว่างปีมีค่าเฉลี่ยต่ำสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด จุดค่ะ สำหรับจุดสูงสุดของ เซ็ต Index ระหว่างปี หกสี่ เฉลี่ยระดับที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด จุด ทั้งนี้นะคะก็มีผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสาม ที่คาดว่าดัชนีจะทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย จุดและมีผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละสี่สิบ ที่คาดว่าจุดสูงสุดของจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดตามลำดับค่ะ พร้อมทั้งคาดการณ์นะคะว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส ของตลาดเฉลี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก บาท บนสมมติฐานตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือว่า จี ดี พี ในปี หกสี่ ผู้ตอบแบบทุกรายนะคะมองว่าเป็นบวกค่ะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสมมติฐานราคาน้ำมันมีค่าเฉลี่ยของผู้ตอบแบบสอบถามที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ สำหรับหุ้นที่นักวิเคราะห์แนะนำตรงกัน สี่ สำนักขึ้นไปนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่ะ Advance นะคะ ปัจจัยสนับสนุนมาจาก สาม ปัจจัยบวกค่ะ ในหุ้นกลุ่มสื่อสารได้แก่ การประกาศขอความร่วมมือให้หน่วยงานราชการบริษัทเอกชน เริ่มทำงานที่บ้านนะคะ หรือว่า work work from home นั่นเองนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ของภาครัฐนะคะ ซึ่งส่งผลดีต่อปริมาณการใช้งาน Data ที่สูงขึ้น Advance ให้ผลตอบแทนเงินปันผลประมาณ สี่จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประกอบกับราคามีการปรับตัวลดลงมาทรงตัวในระดับที่น่าสนใจ และเม็ดเงินต่างชาติหรือ Fund Flow มีโอกาสกลับเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ซึ่ง Advance ก็เป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง มีกระแสเงินสดที่ดีนะคะ น่าจะเป็นหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจค่ะ แล้วก็ สอง นะคะ บี ดี เอ็ม เอส ประเด็นสนับสนุนก็มาจากกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ที่สุดของไทย คาดกำไรมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องจากไตรมาสที่ สองทับหกสาม ค่ะ ที่เป็นจุดต่ำสุด ด้วยการควบคุมค่าใช้จ่ายเพิ่มสัดส่วนคนไข้ประกันและประเทศไทยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ ส่วนตัวที่สามนะคะก็คือ ซี พี ออล ค่ะ ปัจจัยสนับสนุนนะคะมาจากมาตรการภาครัฐที่ยังคงต่อเนื่อง เม็ดเงินจากกำลังซื้อของลูกค้านะคะ คาดได้ประโยชน์ทั้งทางตรงทางอ้อมค่ะ แล้วก็สี่นะคะ K-Bank ค่ะ มองว่าปัจจัยปัจจัยหนุนก็มาจากส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสูง มีการบริหารจัดการและควบคุมความเสี่ยงที่ดี และเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนต่างประเทศนะคะ แล้วก็ห้านะคะ หุ้นที่ห้าที่นักวิเคราะห์ให้ความเห็นตรงกันก็คือ พี ที ที จี ซี ค่ะ คาดว่าจะได้ประโยชน์โดยตรงนะคะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังมีวัคซีน และมีความได้เปรียบในเรื่องของด้านต้นทุนจากการใช้ก๊าซเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีหุ้นที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ได้แก่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสายการบิน นอกจากนั้นก็ยังแนะนำให้หลีกเลี่ยงหุ้นบางรายที่วิ่งขึ้นไปมากกว่า พันเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากราคาเกินมูลค่าปัจจัยพื้นฐานไปมากนั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่กกร.ค่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัวในกรอบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุมโควิด สิบเก้า ภายใน สาม เดือนคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.ก็จัดการประชุมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายกรินทร์สารสินประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หรือประธานกกร.และนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และนายพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยเป็นประธานร่วมโดยที่ประชุมกกร.มีความเห็นว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยหยุดชะงัก การท่องเที่ยวในประเทศซึ่งเป็นเครื่องยนต์หลักของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจตลอดครึ่งปีหลังของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ไม่สามารถเดินต่อได้ชั่วคราว หลังจากมีมาตรการเข้มงวดจำกัดการเดินทางในหลายจังหวัดที่มีประชากรมาก หรือเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวในประเทศ คาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม เดือน และยังส่งผลลบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและนักลงทุน สำหรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบทางอ้อมจากเศรษฐกิจโลก ฟื้นตัวช้ากว่าที่คิดไว้ เนื่องจากประเทศสำคัญสำคัญใน global supply chain อย่างจีนและไต้หวัน ยังควบคุมการระบาดได้ดี ทั้งนี้การส่งออกในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ภายใต้ข้อกำหนดจากปัญหาขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ในการส่งออก รวมถึงค่าเงินบาทที่ยังมีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ทั้งนี้ค่ะการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มว่าจะช้ากว่าที่คาดไว้เดิม รวมถึงปัจจัยเสี่ยงและผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศ และการใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีก สองแสน ล้านบาทในการพยุงเศรษฐกิจ ที่ประชุมกกร.จึงคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขยายตัวได้ในกรอบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากควบคุมการแพร่ระบาดได้ภายในระยะเวลา สาม เดือน ลดลงจากประมาณการเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับการประมาณการการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่คาดว่าจะขยายตัวเพียง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจะอยู่ในกรอบที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะ ก็ยังเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ที ยู ค่ะ เผยพนักงานนะคะ ที่โรงงานสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียงร้อยละ ศูนย์จุดสองเก้า หรือว่า หกสิบเก้า คนเท่านั้นค่ะ นายธีรพงษ์จันทร์สิริค่ะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ ที ยู ก็เปิดเผยนะคะ ว่าสืบเนื่องจากข่าวในเรื่องของการโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นจากพื้นที่ตั้งโรงงานหลักของบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือในจังหวัดสมุทรสาครบริษัทนะคะจึงขอรายงานสถานการณ์ปัจจุบันต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนค่ะ ว่าณวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บริษัทได้ดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้พนักงานของบริษัททุกคนในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ คน หรือมากกว่าร้อยละแปดสิบห้า จากจำนวนพนักงานที่ปฏิบัติงานในจังหวัดสมุทรสาครทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง คน และได้รับผลการยืนยันจากการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี พี ซี อาร์ ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียงร้อยละ ศูนย์จุดสองเก้า หรือว่า หกสิบเก้า คนเท่านั้น ซึ่งบริษัทก็ได้ดำเนินมาตรการตามที่รัฐกำหนด กล่าวก็คือแยกพนักงานดังกล่าวออกเป็นสองส่วนนะคะ หากไม่มีอาการก็ให้กักตัวที่บ้าน หรือสถานที่ที่บริษัทเตรียมไว้พร้อมกับติดตามดูอาการอย่างใกล้ชิด และหากมีอาการก็ให้เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนของภาครัฐอย่างครบถ้วน สำหรับพนักงาน การตรวจพนักงานครบทั้งจำนวนนะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
มาต่อกันที่กันกุลค่ะ รับทรัพย์ก้อนโตบุ๊กกำไรพิเศษจากการขายโรงไฟฟ้าญี่ปุ่น หนึ่ง พันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในมาเลเซียเริ่ม ซี โอ ดี แล้ว นางสาวโสภชาดำรงปิยวุฒิประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือกันกุลเปิดเผยว่าบริษัทได้แจ้งข่าวต่อตลาดหลักทรัพย์เพื่อทราบถึงสารสนเทศในการจำหน่ายโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อิวาคุนิในประเทศญี่ปุ่นขนาดกำลังการผลิตตามการซื้อขายไฟฟ้า เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์และตามกำลังการผลิตติดตั้ง เก้าสิบแปด เมกะวัตต์โดยดำเนินการการขายเงินลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ East Japan Solar สิบสาม โกโดไคชาหรือ เค เจ เอส สิบสาม ที่ถือโดย Future Asset Management เค เค หรือ เอฟ เอ เอ็ม และกันกุล International Material หรือ จี ไอ เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของกันกุลด้วยมูลค่า เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านเยนหรือคิดเป็นมูลค่าขายรวม สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทและก่อให้เกิดกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนในงบการเงินไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นมูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท อัตรา ศูนย์จุดสองแปดเจ็ดสี่หนึ่งเก้า เยนต่อบาท โดยบริษัทได้รับชำระราคาเรียบร้อยแล้ว สำหรับประโยชน์จากการจำหน่ายเงินลงทุนในโครงการโซลาร์ฟาร์ม อิวาคุนิ ทำให้บริษัทสามารถบันทึกกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนได้ทันที และนำกำไรที่ได้มาลงทุนสำหรับโครงการใหม่ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนของบริษัทเพิ่ม อันจะนำไปสู่เป้าหมายการเพิ่มกำลังการผลิตสู่ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในอนาคตซึ่งในแต่ละปีบริษัทใช้งบลงทุนประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท อีกทั้งยังสามารถได้รับผลตอบแทนจากเงินลงทุนที่รวดเร็ว จากการลงทุนโครงการใหม่ ขณะที่โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ อิวาคุนิต้องใช้เวลาเกือบ สาม ปี จึงจะสามารถจำหน่ายกระแสไฟฟ้าได้ นอกจากนี้บริษัทได้เข้าไปดำเนินการลงทุนในบริษัทเคนเยอร์กันกุลโซล่า เอส เอ็น ดี บี เอช ดี หรือ เค จี เอส ซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน โดย เค จี เอส ได้ดำเนินการจำหน่ายไฟฟ้าแสงอาทิตย์เชิงพาณิชย์หรือ ซี โอ ดี ของโครงการโรงไฟฟ้า Large Scale Solar พี วี หรือ แอล เอส เอส พี วี ขนาด ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เมกะวัตต์ ณ ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยโดยมีอัตรารับซื้อไฟฟ้าในรูปแบบของ Feed in Traffic ที่ ศูนย์จุดสามแปด ริงกิตมาเลเซีย ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี นับจากวันที่เริ่มดำเนินการจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์
ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งนะคะก็มีการเปิดแผนปีฉลูเช่นกันนะคะกับ ดับเบิลยู พี ค่ะ ดับเบิลยู พี กางแผนปีฉลูค่ะ ทุ่มงบลงทุน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท ขยายพอร์ตรุกธุรกิจอาหารนะคะ ต่อยอดธุรกิจแก๊สค่ะ นางสาวชมกมลพุ่มพันธ์ม่วงค่ะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนเปิดเผยถึงกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจปี หกสี่ นะคะว่ากลุ่มบริษัทได้เตรียมงบลงทุนประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทค่ะเพื่อใช้กันในการขยายธุรกิจอาหารที่จะเป็นธุรกิจที่ช่วยกันเพิ่มมาร์จิ้นให้กับกลุ่มบริษัทในอนาคต และธุรกิจจัดจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะคะ หรือว่า แอล พี จี ซึ่งเป็นธุรกิจหลัก และเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัทภายใต้แบรนด์ World Gas ที่ยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะเงินลงทุนดังกล่าวก็จะแบ่งใช้สำหรับการลงทุนซ่อมถังหนึ่งร้อยล้านบาทลงทุนซื้อ ถังบรรจุแก๊สนะคะ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทแล้วก็ลงทุนในธุรกิจอาหารห้าสิบล้านบาทค่ะ ด้วยการขยายแบรนด์ Wonder Food จากธุรกิจ จากในเครือนะคะที่จัดตั้งได้แก่ผัดไทยไฟทะลุค่ะข้าวซอย Hungry Rabbit ร้านอาหาร Hyper Fine Dining นะคะระดับมิชลินสตาร์หนึ่งดาวในชื่อ Table สามสิบแปด และ พิกุลนะคะโดยมีแผนต่อยอดธุรกิจอาหารแช่แข็งธุรกิจ Catering และการขยายแฟรนไชส์ไปยังประเทศในแถบเอเชียด้วยนะคะส่วนที่เหลือก็จะใช้เป็นเงินทุนสำรองค่ะเพื่อเตรียมการขยายธุรกิจที่ตั้งเป้าเติบโตในทุกช่องทางในปีหกสี่ และเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจหลักแบรนด์ World Gas ให้มีศักยภาพมากขึ้นค่ะ ขณะที่ภาพรวมของการเติบโตของการดำเนินงานนะคะบริษัทก็มีการประเมินนะคะว่าน่าจะทรงตัวจากปีหกสามค่ะ ขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นเชื่อว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นจากสัดส่วนการที่ จัดส่วนการขายที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเป็นผลมาจากการขยายตัวของการจุดกระจายสินค้าที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาต่อกันที่ ทีโพลีค่ะ ตั้งเป้าปีนี้รายได้โต สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี หกสาม คาดงานในมือกว่า ห้าจุดสอง พันล้านบาท ทยอยรับรู้รายได้ในปีนี้ เผยอยู่ระหว่างการศึกษาธุรกิจใหม่นายปฐมพลสาวทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารคณะกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไทยโพลีคอลจำกัดมหาชนหรือทีโพลีเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งเป้าจะเติบโตดีกว่าปีที่ผ่านมา คาดว่างานที่จะรอรับรู้รายได้หรือ backlog ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กว่า ห้าพันสองร้อย ล้านบาท สามารถทยอยรับรู้รายได้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้ในส่วนของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเป็นธุรกิจหลัก บริษัทยังคงเดินหน้าเข้าประมูลงานใหม่ ทั้งงานของภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะโครงการของภาครัฐ ที่คาดว่าจะมีโครงการออกมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งธุรกิจไฟฟ้าที่มีการ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สี่ แห่ง กำลังการผลิตรวม ยี่สิบหก เมกะวัตต์ภายในปีนี้ ซึ่งมั่นใจว่าจะช่วยสนับสนุนผลงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เติบโตได้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับแผนการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ขณะนี้บริษัทได้เข้าไปศึกษาในธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านสาธารณูปโภค หรือมีโครงสร้างธุรกิจประเภทเดียวกับธุรกิจไฟฟ้า คาดว่าจะเห็นความชัดเจนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยหนุนผลงานของบริษัทให้เติบโตอย่างมั่นคง
เอาละค่ะแล้วเราก็มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของหุ้น ไอ พี โอ เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็มี ไอ พี โอ น้องใหม่นะคะที่ประกาศเคาะราคา ไอ พี โอ นั่นเองค่ะก็คือ เจ เอ เค นะคะเคาะราคา ไอ พี โอ ออกมาแล้วนะคะ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ห้า บาทต่อหุ้นค่ะเปิดจองซื้อ แปด สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคมปีนี้นะคะเตรียมจะเทรดในวันที่ สิบแปด มกราคมค่ะ โดยนายธนชัยจุนจิราภรณ์ค่ะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดนะคะในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัทจากไพศาลเอสเตทจำกัดมหาชนหรือว่าชื่อย่อนะคะว่าคือ เจ เอ เค เปิดเผยว่าบริษัทได้กำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ ค่ะจำนวน แปดสิบส องจุดเจ็ดศูนย์ ล้านหุ้นนะคะ มูลค่าที่ตราไว้ หนึ่ง บาท ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปดห้า ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดของบริษัท ในราคา ไอ พี โอ หุ้นละ หนึ่งจุดสี่ห้า บาทค่ะ ซึ่งถือเป็นราคาที่เหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานและศักยภาพการเติบโตอย่างต่อเนื่องของบริษัท โดยจะเปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ แปด สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคมปี หกสี่ นะคะ และคาดว่าจะสามารถเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในหมวดอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง โดยกำหนดวันเข้าซื้อขาย วันแรกนะคะในวันที่ สิบแปด มกราคมปี หกสี่ ใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า เจ เอ เค พร้อมกันนี้นะคะก็ยังมีผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายอีก สาม แห่ง ประกอบไปด้วยบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี ประเทศไทยจำกัดมหาชน และบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดค่ะ และนี่คือข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ที่เรานำฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะ รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ของเราค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ก็ยังสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และยังติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของ HOONINSIDE ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram Twitter ไลน์ Square Telegram ค่ะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์นะคะ ในเวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ